สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาอัปเดต กล้วยไม้ชนิดใหม่อีกแล้ว แปลกๆคุณผู้ชม กล้วยไม้อะไรไม่รู้ ไม่ใช่พญาไร้ใบนะครับ ไม่ใช่พญาไร้ใบนะครับ อันนี้บอกก่อน มันน่าจะอยู่ในกล้วยไม้ ตระกูลฟาแลนนะคุณผู้ชม ฟาแลนป่าครับ ชื่อไทยก็ยัง ผมก็ค้นหาใน อินเทอร์เน็ตแล้วก็ยังไม่เจอเลยคุณผู้ชม ค่อนข้างหายากนะครับ เป็นกล้วยไม้ตระกูลฟาแลนคุณผู้ชม ฟาแลนป่าเนาะ ลักษณะต้นก็จะ เป็นรากๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เหมือนมีกรอบอะครับ เหมือนเส้นหมี่เลย นี่คุณผู้ชมดูดอก ดอกออกกระจุกเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม แปลกมากครับ แปลกมากๆ ปลูกกล้วยไม้มานานก็ยังเพิ่งเคยเห็นเลยนะคุณผู้ชม ชื่อก็ยังไม่ทราบเลยครับ ลักษณะต้นก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม มันจะมีแต่รากเนาะ แล้วก็ออกดอกเลย ผมรู้สึกว่าถ้าเขาออกดอกแล้วเขาจะทิ้งใบนะครับ ปกติมันก็จะยังมีใบอยู่นะคุณผู้ชม เอาใจสำหรับคนชอบของแปลกนะคุณผู้ชม ไม้แปลกๆ นี่คุณผู้ชม ยังมีใบบ้างนะครับ มีติดมาบ้างนะครับเนาะ แต่ส่วนมากจะทิ้งใบหมดละ เนี่ยคุณผู้ชมยังมีใบอยู่ใบแบนๆ เนาะ กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม กลิ่นเหมือนธูปเลยครับ ธูปอะ หอมแปลกๆเนาะ เนี่ยคุณผู้ชม บางต้นก็ยังมีใบอยู่ อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ วันฝนพรำ จะบอกว่าราคาที่ผมซื้อมากองนี้นะแพงมากคุณผู้ชม 4,000 กว่าบาท 4,000 คุณผู้ชม แพงเวอร์ มัน แปลกเนาะคุณผู้ชมเนาะ แปลกมากครับ เหมือนจะเหมือนผีเสื้อน้อยไหมก็คล้ายๆนะคุณผู้ชม คล้ายๆนะผมว่านะคล้ายๆผีเสื้อน้อย นี่ครับผีเสื้อน้อย อันนี้ผมก็เลี้ยงไว้สะสม คุณผู้ชมแปลกมันเป็นของแปลกนะ ชอบอะไรที่มันแบบว่า แปลกๆอันนี้ผีเสื้อน้อยนะครับ เดี๋ยวขอตั้งขากล้องแป๊บนะครับ ฝนตกไหมคุณผู้ชมบ้านผมตกทั้งวันทั้งคืน แฉะไปหมดเลย <coughs> เดี๋ยวขอขยับกล้องแป๊บนะครับ นี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นอันนั้นนะครับ ผีเสื้อน้อยผีเสื้อน้อย ลักษณะต้นก็คล้ายๆกันคุณผู้ชม จะเป็นรากแบบแบนๆเนาะ อันนี้ผมปลูกมานานแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวตัดออกหน่อยมันรากมันขาด มาติดขอนไว้คุณผู้ชมดอกก็ น่ารักดีสีม่วงๆเนาะดอกเล็กๆดอกอาจจะเล็กกว่านี้นะคุณผู้ชม เล็กกว่านี้นะครับผีเสื้อน้อย แต่ว่าผมว่าพันธุ์นี้น่าจะอยู่ใน ตระกูลเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าชื่ออะไรยังไม่ทราบเลยคุณผู้ชม อันนี้มัดใส่ขอนไว้ เก๋ดีคุณผู้ชมน่ารักดี นะมันเป็นไม้หายากนะครับราคาค่อนข้างแพง ไม่ค่อยมีขายที่ไหนนะคุณผู้ชม ไม่ค่อยมีขายที่ไหนมันไม่เหมือนไม้ พื้นตลาดนะคุณผู้ชมไม่เหมือนเอื้องผึ้งเอื้องคำเนาะ อันนี้สำหรับ คนชอบของแปลกคุณผู้ชมดูแปลกมาก ดอกมีกลิ่นหอมนะ ซื้อมาแพงมากคุณผู้ชม ประมาณ10ต้นมั้งในเนี้ย 4,000 กว่าบาท นี่คุณผู้ชมสวยเก๋ แปลกเนาะ ถ้าคนชอบของแปลกก็โทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งขายให้เนาะ ต้นละ250 บาทนะครับต้นละ250 บาทก็จะเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เป็นแต่ต้นแล้วก็มีรากๆเหมือนหมี่กรอบ เอาคนที่รับได้นะคุณผู้ชม สำหรับคนชอบของแปลกเนาะมันจะไม่มีใบเขียวสวยงามอะไรเหมือนกล้วยไม้พันธุ์อื่นนะคะพันธุ์นี้เขาจะเป็นแบบนี้นะ ลูกค้าถ้าอยากได้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ <laughs> จะแบ่งขายให้นะครับต้นละ200 250 บาท เดี๋ยวผมจะปลูกไว้บ้างนะจะปลูกไว้บ้างแล้วถ้าใครอยากได้ก็ โทรมานะครับลองโทร มาแบ่งผมจะแบ่งขายให้ ต้นละ250นะครับยังไม่รวม ค่าส่งนะคุณผู้ชมค่าส่งต่างหากนะครับ ฝนตกบ่อยมากวันช่วงนี้ ชุ่มฉ่ำไป ทั้งโรงเรือน <laughs> มันก็มีเน่าบ้างนะคุณผู้ชม อันนี้เป็น ผีเสื้อน้อยนะครับ ผีเสื้อน้อย ดอกก็จะเล็กๆหน่อยสีม่วงๆลายๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ที่ผมสะสมไว้คุณผู้ชม อันนี้จะเป็นผีเสื้อชมพูครับ ใบก็คล้ายๆกันเนาะ ลักษณะต้นก็แบนๆเหมือนกันคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูต้นดูราก นี่ครับ รากก็แบนๆนะ มัดเกาะ เกาะติดขอนไม้ คลาสสิกดีคุณผู้ชม แขวนไว้แบบนี้ ใบก็มี ใบพวกนี้มันจะเอาไม่เยอะนะครับ มันส่วนมากก็จะมีแค่2ใบ 2ใบ 3ใบนะครับ เต็มที่ละ พอเขาจะออกดอกปุ๊บ เขาก็จะทิ้งใบทั้งหมด ก็จะเหลือแบบตอตอเป็นตอตอคุณผู้ชม ผมก็สะสมแบบนี้ชอบเหมือนกันครับ แปลกๆเนาะ ไม้แปลกๆมันไม่ค่อยมี เนี่ยรากก็เกาะขอนดีคุณผู้ชม เกาะไปทั่วเลยครับ อันนี้น่าจะเลี้ยงมาได้2ปีแล้วนะ ดูสภาพขอนคุณผู้ชม มีหญ้าขึ้น มีมอสตะไคร่อะไรขึ้น ดูเหมือนเขาจะชอบนะคุณผู้ชม ดูเหมือนเขาจะชอบแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็ลองมาปลูกกันดูคุณผู้ชม สวยงามเนาะ เก๋ๆ ต้นละ 250 นะครับ อยากได้ก็โทรมาแบ่งได้นะครับ 0882721656 นี่คุณผู้ชม เนาะ หอม ขอดม หอมเหมือนธูปอะ กลิ่นธูปอะคุณผู้ชม นี่ อันนี้ก็แปลก ต้นแบนๆเลยคุณผู้ชม เหมือนราก พอเขาอาจจะออกดอกนะครับ เขาก็จะทิ้งใบเนี่ย เหลือแต่ตอ เหลือแต่ตอแบบเนี้ยคุณผู้ชม แล้วก็จะแทงหน่อออกมา แทงช่อออกมาตรงข้างต้น เราไปปลูกเสร็จพอดอกร่วงปุ๊บ เขาก็จะ เจริญเติบโตด้วยการแตกใบออกมา สังเคราะห์แสงคุณผู้ชม เพื่อให้ต้นอยู่ได้เนาะ พันธุ์นี้มันจะเป็นพันธุ์แปลกนะคุณผู้ชม พันธุ์หายากนะครับ มันไม่ค่อยมีเนาะ ขนาดผมเลี้ยงกล้วยไม้มานาน ผมก็ยังเพิ่งเคยเจอเนี่ยครับ เก๋เก๋ บางต้นก็จะออกสีชมพูเนาะ หลังชมพูคุณผู้ชม บางต้นก็ออกเขียวๆนะ เดี๋ยวให้ดูต้นดอกเขียวๆ นี่คุณผู้ชม อันนี้จะออกเขียวๆหน่อย หอมมาก หอมมากครับ นี่นะครับ ผมจะแบ่งขายให้นะ ต้นละ 250 นะครับ นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการปลูกให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะ จะปลูกยังไงดี นี่คุณผู้ชม เป็นโขดรากแบบนี้เนาะ แบนๆ เป็นโขดรากแบนๆเนี่ยคุณผู้ชม ดอกทั้งนั้นเลย นี่ครับดอก แปลกเนาะ แปลกดี ชอบชอบชอบ สนใจโทรมาแบ่งซื้อได้นะครับ ต้นละ 250 บาทนะครับ เนี่ยมันมีใบด้วยคุณผู้ชม มีใบ บางต้นก็ออกดอกแล้วนะครับ บางต้นก็ มันก็มีช้ำๆหักๆบ้างนะคุณผู้ชม ไม้มาจาก ป่าเนาะ ไม้ดิบ ดอกหลังดอกก็ลายๆครับ เหมือนเส้นหมี่เลยคุณผู้ชม หมี่กรอบ <laughs> หมี่กรอบ พม่าโทรมาบอกว่าโอ้ยมีฟาแลนป่า ต้นแบนๆ ราคาแพงอยู่นะ ยังไม่ค่อยมีขายที่ไหนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามานั่งปลูกกันดีกว่านะ อันนี้เราจะใส่ แผ่นไม้ยาวๆหน่อย เท่ากับอันนี้เลยคุณผู้ชม เท่าๆกัน แต่อันนี้จะมัดแบบทรงนอนเนาะ ฝนตกตลอดเลย นี่ก็ยังมานั่ง ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับ นี่ใส่กาบมะพร้าว ฟาเเลนป่า ฟาเเลนป่า ชื่ออะไรไม่ทราบนะครับ ถ้าทุกคนรู้จัก ท่านไหนรู้จักก็ inbox ข้อความมาบอกกันได้นะครับ ไลน์มาบอกกันได้ ไม่ใช่ผีเสื้อน้อยแน่นอน ผีเสื้อน้อยเป็นแบบนี้ อันนี้ผีเสื้อชมพู ผีเสื้อชมพูดอกใหญ่หน่อยนะครับ ดอกจะใหญ่ขนาดนี้เลย เป็นสีชมพู เป็นจะงอยยื่นออกมา แต่อันนี้ดอกแบบนี้เนาะ ถ้าเราไม่มีดอกก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม ไม้พวกนี้ ไม้พวกนี้ถ้ามันไม่มีดอกติดมาเราก็ไม่ทราบนะครับ ว่ามันจะ เป็นแบบไหนเนาะ ตื่นเต้นดีคุณผู้ชม นะลองปลูกต้นนี้ก็แล้วกัน ก็มัดแบบนี้ครับ บ้านคุณผู้ชมฝนตกไหม บ้านผมปวดตลอดเลย นี่ครับ เอาใส่ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้ลวดโทรศัพท์ไม้เจาะรูไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชม ไม้เจาะรูไว้ด้วย เวลาเรามัดปลูกกล้วยไม้มันก็จะได้ง่ายๆหน่อยนะ แล้วก็ใช้ลวดโทรศัพท์นะครับ เล็กๆเนี่ยนะ สอดตรงรูเนี่ยครับ คุณผู้ชมกล้วยไม้แปลกๆเนาะ มันก็จะ ไม่เคยเห็นเนาะ ไม่ค่อยคุ้นเนาะ น่าสะสมนะคุณผู้ชม น่าสะสม เวลาปลูกแล้วก็ วิจิตรบรรจงหน่อยนะคุณผู้ชม เนี่ยครับ สอดเข้าไปแบบนี้ หรือคุณผู้ชมจะใช้มอสก็ได้ครับ ใช้มอส ที่เอาแช่น้ำมานิ่มๆอ่ะคุณผู้ชม สนใจอยากได้ก็โทรมานะครับ 0882721656 ต้นละ 250 นะคุณผู้ชม ไม้หายากครับ ไม้อะไรก็ไม่รู้ ตัดไป เวลาปลูกก็เนาะ ค่อยๆทำนะครับ ทำแล้วมีความสุขคุณผู้ชม อยู่บ้าน สั่งกล้วยไม้ไป หาขอนที่มันยาวๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม หามัดขอนที่มันยาวๆหน่อย เขาจะได้แบบว่ามีรากไปเยอะๆเนาะ เขาจะได้เกาะมีที่เกาะเยอะๆ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เนี่ยครับ เหมือนหนวดพราหมณ์นะคุณผู้ชม ลักษณะการออกดอกคล้ายๆหนวดพราหมณ์ แต่ก็ไม่ใช่หนวดพราหมณ์นะครับ แปลกดีคุณผู้ชม แปลกๆ <laughs> สนใจก็โทรมานะครับ ต้นละ 250 นะครับ มีไม่เยอะนะคุณผู้ชม จะแบ่งขายให้เพราะว่าซื้อมาแพงมาก ได้ถึง 10 ต้นป่ะก็ไม่รู้ยังไม่ได้นับเลยครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้เนาะ แบ่งขายให้ เนี่ยคุณผู้ชมมัดไว้แบบนี้ มัดปลูกแบบนี้ กล้วยไม้นี่มาจากพม่านะครับ เอาพันๆไป ประกบไป แบบนี้มัดปลูกแบบนี้นะครับ ถ้าใครซื้อไปก็ทำตามวิดีโอผมได้เลย น่าจะพายุเข้านะคุณผู้ชม มันแลดูมืดไปทั้งฟ้าเลย แล้วก็ฝนปอยทั้งวัน มรสุม ไม่ต้องดึงแรงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวต้นเขาจะช้ำ มันจะอวบๆหน่อยนะ แบนๆ ต้นมันจะอวบๆน้ำนะคุณผู้ชม แต่ว่าแบนๆนะ มันก็มีความสดดี นี่คุณผู้ชม ปลูกแบบนี้ แล้วเราก็ไปแขวนได้เลย เดี๋ยวผมยกกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ปลูกแบบนี้ ดอกหอมอ่ะ เหมือนธูปเลยครับ เหมือนธูปเลย กลิ่น <laughs> นี่คุณผู้ชม สะสมไว้ครับ อย่างละต้นสองต้นเนาะ ไม่เสียหายคุณผู้ชม ไม้พวกนี้เรา ปลูกไว้ ชม เอาไว้ดูความเจริญเติบโตก็ สุขใจดีคุณผู้ชม เป็นไม้แบบแปลกๆนะ เนี่ยผมก็จะมีอย่างละอันสองอันเนี่ยครับ ปลูกไว้ สนใจก็โทรมานะครับ 0882721656 ครับ ฟาแลนป่าคุณผู้ชมฟาแลนป่า เหมือนเส้นหมี่อ่ะคุณผู้ชม <laughs> เหมือนเส้นหมี่ เขาก็เข้าใจเก็บกันมาเนาะอันนี้น่าจะมาจาก พม่าตอนบนนะคุณผู้ชม นี่ ผมก็สะสมไว้ อะไรยากขึ้นเต็มเลย รากก็เกาะดีอยู่นะคุณผู้ชม แต่ว่าปีนี้ยังไม่ออกดอกเลย นี่รากเกาะแบบนี้ มอสขึ้นตะไคร่ขึ้นกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ก็2 ปีนะคุณผู้ชม เลี้ยงพวกนี้ต้องใจเย็นนะครับ จะไม่สวยผุบผับนะ 0882721656 ครับฟาแลนป่าหายากคุณผู้ชมไม้หายาก สนใจเลี้ยงไว้สะสมก็โทรมาแบ่งได้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งขายให้เดี๋ยวผมจะปลูกสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ขายครึ่งหนึ่งนะ250เอาทุนคืนบ้าง ถ้าปลูกหมดเลยก็ 4,000 คุณผู้ชมไม่ไหว <laughs> เงินหายากครับ ซื้อมาก็มาแบ่งขายให้กับ เหล่าคนรักกล้วยไม้ที่ชอบกล้วยไม้นะ อันนี้ดอกมันจะออกนวลๆเลย250 บาทนะครับนี่คุณผู้ชม แปลกเนาะ ฝอยๆย่าๆครับ มีไม่เยอะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะนั่งปลูกก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็โทรมาครับถ้าไม่ก็แอดไลน์ก็ได้ครับไม่อยากคุยไม่สะดวกคุยก็แอดไลน์ เบอร์โทร 0882721656 หรือจะคลิกตรงลิงก์ก็ได้ครับมันจะมีลิงก์สีเขียวๆนะครับตรง คำอธิบายวิดีโอนะครับ กดแล้วก็เพิ่มเพื่อนมาได้เลยแล้วก็ไลน์มาสั่งก็ได้ครับแจ้งชื่อที่อยู่ จะได้มีหลักฐานการโอนนะคุณผู้ชม จะได้มีหลักฐานการโอนจะได้แจ้งชื่อที่อยู่จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ วันนี้ส่งของประมาณ30กล่อง โอ้โหแพ็คแต่เช้าหัวหมุนเลยบางคนก็ยังส่งไม่ทันนะครับต้องไปรอรอบวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแขวนไว้ในโรงเรือนดีกว่า นะครับเดี๋ยวเราไปแขวนไว้ในโรงเรือน สวยๆคุณผู้ชม สะสมไว้ครับอย่างละต้น2ต้น <laughs> ต้องอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ มีพวกใหม่มีสมาชิกใหม่นี่คุณผู้ชมข้างแสดน้อย ของคุณผู้ชมเป็นแบบนี้หรือเปล่า ของผมก็แตกหน่อดีนะ ต้นมันก็จะนิ่มๆนะครับเนาะต้นมันก็ปกติแต่หน่อใหม่ก็อย่าให้เน่านะคุณผู้ชมถ้าเน่าก็ กลับบ้านเก่าครับไม่ได้ดูแล้วดอกปีหน้านี่ของผมก็กำลังงามนะแต่ก็หวั่นๆอยู่ช่วงนี้ฝนตกหนักกลัวจะเน่า เน่าก็เน่าเหอะเนาะคุณผู้ชมเลี้ยงมาดีแล้วอ่ะอยากตายก็ตาย <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงคุณผู้ชมดอกมัน เก๋ดีอันนี้จะเป็นม้าลายคุณผู้ชมม้าลายก็หายาก ดูดอกเขา พวกนี้จะเป็นไม้จิ๋วนะ โซนนี้ของผมจะแขวนเป็นพวกแบบไม้จิ๋วมาเลย อย่างละต้นสองต้นมัน เอาไว้ดูการเจริญเติบโตของเขาอันนี้ก็ผึ้งจิ๋วคุณผู้ชม เกาะติดขอน เนาะ เอาไว้ดู การเจริญเติบโตของเขา อันนี้ม้าลายม้าลายก็หายากมาก นี่ สวย โอเคนะครับ20 นาทีแล้วเดี๋ยว จะยาวเกินไป สนใจก็โทรมาได้นะครับ 0882721656 ต้นละ250จ้าค่าส่งยังไม่รวมนะครับค่าส่งยังไม่รวมนะครับ ค่าส่งอีก50 บาทแหละถ้าซื้อต้นหนึ่งก็โอน300คุณผู้ชม โอน300เนาะ แต่ถ้าจะจ่ายปลายทางก็จะบวกอีก20นะครับเป็น370นะครับ เอ้ยใช่ไหม320 250ค่าส่ง50ถ้าปลายทางก็จะจ่ายอีก20เป็น320คุณผู้ชม320เบอร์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 วันนี้ ฝนตกมาอีกแล้ว แปลกดีนะคุณผู้ชมนะ นี่อันนี้ก็สวย แจกันเงินครับอันนี้แจกันเงิน อันนี้จะเป็นพญาไร้ใบคุณผู้ชม ต้นจะกลมนิดนึงรากก็เกาะดีนะ ใส่ขอนไม้ไว้คลาสสิกดีนะ สำหรับคนชอบของแปลกนะครับ สำหรับคนชอบของแปลก โอเคครับวิดีโอนี้พอเท่านี้นะครับ ไว้มีอะไรมาใหม่ๆก็จะ อัปเดตให้ดูใหม่ นี่คุณผู้ชมดูต้นนี้ ดูก้านดอก ก้านดอกยาวมาก รากก็ยาวอยู่นะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชม กด Subscribe กดสวัสดีครับ